สวัสดีครับ ผมอภิชาติประกันดลใจ วันนี้อยากมาชวนทุกคนทำความเข้าใจเรื่องที่หลายคนยังสับสน คือความแตกต่างระหว่างประกันชีวิตกับประกันสุขภาพ หลายคนคิดว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอ แต่จริงๆ แล้วทั้งสองอย่างทำหน้าที่ไม่เหมือนกันเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ประกันชีวิตคือหลังคาบ้าน ที่คอยปกป้องครอบครัวจากพายุใหญ่ในชีวิต เช่นการเสียชีวิต หรือเหตุการณ์ที่ทำให้รายได้หายไป ส่วนประกันสุขภาพ คือกำแพงบ้าน ที่คอยป้องกันไม่ให้เงินในกระเป๋าเรารั่วไหลเวลาป่วย ช่วยจ่ายค่าหมอ ค่ารักษา ค่าห้อง และค่าใช้จ่ายระหว่างการพักฟื้น ทั้งสองอย่างสำคัญเหมือนกันครับ เพราะถ้ามีแค่ประกันชีวิต เวลาป่วยหนัก เราอาจต้องควักเงินตัวเองมารักษา แต่ถ้ามีแค่ประกันสุขภาพ ในวันที่เกิดเหตุไม่คาดคิด คนข้างหลังก็จะไม่มีหลักประกันรองรับ ดังนั้น การมีทั้งประกันชีวิตและประกันสุขภาพ คือการสร้างเกราะป้องกันให้ชีวิตอย่างครบวงจร เพราะมันช่วยให้เรามีทั้งความคุ้มครองระหว่างที่มีชีวิต และความมั่นคงให้คนที่เรารักเมื่อเราจากไป พูดง่ายๆก็คือ ชีวิตคือหลังคา สุขภาพคือกำแพง และสองสิ่งนี้คือโครงสร้างที่ทำให้ชีวิตมั่นคง ใครที่มีอยู่แล้ว ลองตรวจสอบดูว่าเพียงพอหรือยัง และใครที่ยังไม่มี เริ่มวางแผนไว้ตั้งแต่วันนี้ครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าโรคภัย หรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดจะมาถึงเมื่อไหร่ วางแผนให้ชีวิตมีทั้งหลังคาและกำแพง เพื่อปกป้องทั้งเราและคนที่เรารัก ผม อภิชาติประกันโดนใจ และพรนิภาประกันโดนใจ ขอบคุณที่รับฟังครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ อภิชาติ 081-447-4008 พรนิภา 089-933-3830